รถท้องถิ่นขบวนที่ 427 ครับ นครราชสีมาอุบลราชธานีครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีสุรินทร์ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามีโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณ
สวัสดีครับ
Attention please, welcome to Surin Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
ไลฟ์แป๊บเดียวครับ พอรถไฟออกก็เลิกไลฟ์แล้วครับ ขบวนนี้คนเยอะครับ มี2ตู้ ถ่ายอยู่ครับ มาถึงสุรินทร์ประมาณ 20.16 ประมาณนี้
สถานีรถขบวน 427 จากสถานีสุรินทร์ครับสถานีบริษัทเมืองทีการดคอเป็นสถานีต่อไปครับ รถไฟสุรินทร์ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางรถไฟของครับ
รถไฟออกแล้วครับ รถเร็ว 142 ส่วนมากถ่ายลงแอปฟ้าครับ ขอบคุณมากนะครับ